สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับคอมตู้เย็นนะครับ ผมซื้อมาจาก บ้านหม้อของถมนะครับ400กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ เป็นมือสองนะครับของเก่ามือสองนะครับ เขายังบอกว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่มันไม่มีอะไรครับ คือตัว C ตัวอะไรก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่ามันเสียหรือเปล่านะครับแต่ก็บอกว่าไม่เสียนะครับคนขายนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่ามันเป็นอะไรไหมครับ ครับเรามาต่อกันนะครับ ใช้มิเตอร์นะครับวัดขานะครับ เข็มนะครับเข็มขึ้น ไม่ขาดนะครับ เราจะมาวัดคอยแล้วคอยตัวนี้ก่อนนะครับ คอยทองแดงนะครับ เข็มขึ้นนะครับ เข็มขึ้นนะครับ ไม่ขาดนะครับไม่ช็อตไหม ช็อตลงตัวไหมเนี่ยลงไหมเนี่ยถือว่าช็อตนะครับ เข้าใจนะครับถ้าเข็มขึ้นเนี่ยมาตรงเนี้ย เรียกว่าช็อตใช้ไม่ได้นะครับ แบบนี้มีเป็นไรนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่ขาดนะครับ ถ้าแบบนี้เข็มขึ้นขาดช็อตนะครับ ต่อไปนะครับนี่ก็ตัวนี้ตัว overload นะครับตัวนี้ตัว overload นะครับ ตัว overload ตัวนี้ก็คือแบบเวลามันร้อนมันจะตัดนะครับ จะเสียหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับ ไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ถ้าขาด เข็มไม่ขึ้นนะครับดูเข็มนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวมาลองทดลองกันดูนะครับ ทดลองแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราจะมาใช้ไฟ12โวลต์นะครับไฟ12โวลต์กับหัว12โวลต์เหมือนกันนะครับ ก็ต่อนี่หนึ่งสายนะครับ ไฟนี่มาสายหนึ่งนะครับหลอดไฟมาที่หนึ่งสายนะครับ ตรงนี้ก็มาตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เข้าใจนะครับเวลาต่อนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เปิดไฟนะครับ ไฟติดนะครับ ถ้ามันร้อนมันจะตัดนะครับ ตัวนี้จะดับนะครับร้อน นี่ครับ พอหายเย็นแล้วก็จะติดเหมือนเดิมครับ นี่ครับแบบนี้ครับ นี่คือโอเวอร์โหลดนะครับเข้าใจนะครับ ถ้าหายเย็นจะเปิดนะครับ ไฟก็จะติดแบบนี้นะครับ ทำมาทำไมหรือคือเขาป้องกันคอยนะครับ คอยทองแดงข้างในเนี่ย ถ้ามันไม่ตัดร้อนไปมันก็ เสียนะครับคอยทองแดงเสียคือตัวนี้นะครับหน้าที่ของเขาคือโอเวอร์โหลดนะครับ ตัวตัดไฟ ให้กับคอมนะครับเข้าใจนะครับ ต่อไปครับเราจะมาต่อ สายไฟนะครับ อันนี้ไม่เสียอันนี้ไม่เสียใช้ได้นะครับเราก็จะต่อสายไฟแบบ3สายนะครับ สายไฟมี3สายนะครับ ไม่ได้มีสายดินเข้าใจปะ ครับนี่จะมีสายดินก็จะเป็นเข้าตรงนี้ สายดินอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าใจนะครับจะเสียบแบบนี้นะครับ สายดินอยู่ตรงนี้เข้าใจนะครับคงจะเคยรู้นะครับ มี3สายนะครับไม่ใช่2สายนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟดูดเรานะครับถ้ามี3สายนะครับ สายดินอยู่ไหนนะครับก็นี่นะครับสีเขียวส่วนมากจะเป็นสีนี้นะครับ สีเขียวขาวเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับสีแปลกๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นสายดินนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นสายดินหรือเปล่า เราก็ใช้มิเตอร์นะครับ ดูเข็มนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูมาเนี่ยสายดินแน่นอนครับ ดูนะครับจับอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้เข็มขึ้นด้วย เนี่ยเข็มขึ้นสายดินนะครับตรงนี้นะครับ แต่ดูดีนะครับ นี่คือสายดินนะครับ เพื่อไฟช็อตเรามีอะไรกับเรามันจะไม่แรงนะครับ ดีสุดก็จะมีสายดินนะครับถ้าสองสายธรรมดาแบบนี้ ช็อตก็ ดูดเราเลยนะครับสองสายแบบนี้ แต่เราจะต่อ3สายนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับสายดินนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่กับตัวถังเลยนะครับ ก่อนจะต่อสายไฟนะครับให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะมี2ลักษณะนะครับ ตัวนี้คือตัวนี้นะครับ เข้าใจนะครับ สามเหลี่ยมสามปุ่มเนี่ย เป็นแบบนี้ อีกแบบจะเป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนกันนะครับดูดีๆนะครับ อันนี้สีลงนะครับหัวลงมานะครับอันนี้หัวขึ้นเข้าใจนะครับ ตัวนี้ คือตัวนี้ เข้าใจนะครับ เวลาต่อสายไฟนะครับ จะต่อแบบลายนะครับ สายไฟมีลายจะต่อแบบนี้นะครับ L นะครับมีไฟนะครับเข้านี่นะครับ เข้ามุมบนนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ สายไฟที่มีไฟนะครับแบบนี้ครับไฟ ที่มีไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูตัวนี้นะครับ ดู L ตัวนี้นะครับ L ตัวนี้ มันจะมีไฟนะครับ ดูตรงปากกานะครับ นี่ครับเห็นไหม มีไฟใช่ไหมครับเนี่ย ตรงนี้ N เนี่ยจะไม่มีไฟนะครับ ตรงนี้มีไฟนะครับเข้าใจนะครับ ทำให้ต้องต่อทางลายลายก็คือตรงนี้นะครับ จะเข้าตรงนี้นะครับเข้าใจนะครับ เข้ามุมนี้นะครับ สาย N อยู่ทางนี้นะครับ N จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวแปะให้ดูนะครับเวลาต่อนะครับมีต่อตรงนะครับเนี่ย ต่อตรงนะครับไม่ผ่านตัวนี้นะครับ นี่เรียกว่าต่อตรงเลยนะครับ ครับเรามาต่อกันครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับตัวนี้สายดินนะครับ สายดินนะครับ นี่คือต่อตรงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้ก่อนครับตัวนี้นะครับใช้ C9 ไมโครแต่นี่ผมไม่มี C9 ไมโครนะครับ ใช้10ไมโครนะครับ ทำให้ดูนะครับ10ไมโครนะครับ ตัวนี้ใช้9ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มี C นะครับ C9 ไมโครนะเลยใช้10ไมโครทำให้ดูนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับสายไล่ฝั่งไหนนะครับ เวลาเราเสียบใช่ไหมครับเสียบฝั่งนี้ครับ L จะอยู่ฝั่งนี้นะครับลายครับมีไฟฝั่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็วัดดูนะครับ ฝั่งไหนนะครับสีไหนเนี่ยสองสายเนี่ยสีไหนให้อยู่ฝั่งนี้ ก็ให้อยู่ฝั่งนี้นะครับตัวไหนนะครับ แล้วก็จิ้มตัวนี้ สีขาวใช่ไหมเข็มไม่ขึ้นนะครับ สีดำเข็มขึ้นนะครับแสดงว่าตัวนี้นะครับ สายไฟคือเส้นนี้นะครับสีลายสายลายนะครับ คือสีดำนะครับ เวลาเสียบก็จะเป็นอย่างนี้ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ คือสายสีดำ สีดำก็จะต่อบนนี้นะครับ แล้ว C นะครับดู C นะครับจะอยู่อย่างนี้นะครับ C ขาที่เหลือเนี่ยฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ อีกขานี้อยู่ฝั่งนี้คล่อมแบบนี้นะครับ มองเห็นนะครับเนี่ย ไม่เข้าใจเราทำให้ดูนะครับ ต่อแบบนี้ครับใช่เลยครับ แต่เราจะมาผ่านตัวนี้ด้วยก่อนนะครับ แต่นี่ผมมีตัวนี้นะครับ ต่อแบบนี้ไม่มีตัวนี้นะครับไม่มี overload นะครับ แต่นี่มี overload ก็ต้องต่อแบบนี้ สายลายคือสีดำแล้วก็มัดตรงนี้ ตัวนี้มันจะมีจิ้มตรงนี้ เราก็กดไปตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูซ้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ก็ดีนะครับเนี่ยเวลาเราต่อง่ายนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยมีรูแบบนี้ ทำให้เป็นแบบนี้เวลาสวม ง่ายครับ ติดเลยครับ แบบนี้นะครับ แถวนี้ก็เสร็จแล้วครับ ใส่ถุงมือหน่อยครับ กลัวไปโดนตรงนี้นะครับ ไฟแรงสูงนะครับ ปลอดภัยไปก่อนครับ กลัวมือไปโดนแถวนี้นะครับ จับไว้ให้มันสายไปสายมา อย่างที่บอกในคลิปนะครับ ต่อตามนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ตามคลิปนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ